ว ขั้วมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว ขั้วมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัวอันนี้เรียกว่าอริยบทย่อย นั่งทำ นอนทำยืนทำก็ได้อันนี้ เวลาเดินแต่วันนี้ก็ต้องทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเจ็บเอวลุกยากนั่งยากอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว แต่ท่านสอนว่า ให้มีสติกำหนดรู้ยืน ทำอย่างไง ก็ต้องมีสติเข้าไปกำหนดรู้ก็ต้องมีจังหวะ มีจังหวะทำ ยืนให้มีสตินั่งแบบนี้นั่งลงก็ต้องมีจังหวะนั่งลง จึงจะทำช้าๆเพียงเอารู้สึกตัว แต่ถึงไม่มีในตำราก็ตามรับรองว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ จึงเมื่อมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้รู้สึกตัวเรียกว่าสติคนระลึกได้ ระลึกได้แล้วจะเป็นอะไรทำให้เกิดปัญญา การฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังมหรสพ ก็ตาม ฟังมาหลายสิบปีถ้าหากไม่เกิดปัญญาแล้วก็ หยุดได้ ฟังอะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญญาเอามาใช้กับชีวิตตัวเราแก้ปัญหา ในตัวเราได้ท่านว่าควรเอาไปใช้ ควรเอาไปปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้น ดูมหรสพ ดูหนังดูละครดูอะไรก็ตาม ดูแล้วไม่เกิดปัญญาท่านก็ว่าเลิกได้ ถ้าดูแล้วยังไม่เกิดปัญญานะท่านว่าอย่างนั้น ถ้าดูแล้วมันเกิดปัญญาบัดนี้ เอาไปใช้กับชีวิตของเราได้แก้ปัญหาตัวเราได้ ท่านว่าดังนั้นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ฟังธรรมะฟังให้เกิดปัญญา ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อทันทีก็ไม่ได้ ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ มีในหนังสือกาลามสูตรบอกว่า อย่าเชื่อถือโดยเขาพูดตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราท่านว่าอย่างนั้นในคัมภีร์สิบข้อ แต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วก็เชื่อกันทันที เพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอะไรก็นำมาสอน ให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี้เป็นหลัก แรกที่สุด ที่ท่านสอนธรรมที่มีค่ามากมีคุณมากเรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัว อันเนี้ยหนึ่งสติความระลึกพลิกมือขึ้นก็ให้รู้สึกตัว ยกมือขึ้นอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้ เอามือเข้ามาที่สะดือมันไหวมานี่ก็ให้รู้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นก็ให้รู้ ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้ เอามาที่ สะดือมาทับมือขวาก็ให้รู้ มันหยุดก็ให้รู้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วหยุดให้รู้ไม่ใช่อย่างนั้นคือให้รู้จริงๆเลื่อนมาช้าๆมาให้รู้มันไหวมาอย่างมันหยุดแล้วก็รู้ไม่ใช่เลื่อนมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องพูด เพียงเอารู้สึกเบาๆเท่านั้นเองเอามาที่นี่ก็ให้รู้มันไหวมาอย่างนี้รู้ มันหยุดอยู่นี่ก็รู้ลดลงอย่างนี้มันไหวลงมารู้ให้รู้ มันเนี่ยสัมผัสกันให้รู้คว่ำลงก็ให้รู้ อันนี้นี่ว่า ให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยนี่ธรรมมีค่ามีคุณมากธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้เนี่ยระลึกได้เลยนี่ นี่ลึกลึกได้เลยนี่สองสัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยมันรู้ตัว ทำอันนี้แล้วมันทำให้เกิดปัญญา แก้ปัญหาตัวเองได้ว่ะ เมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้มีค่ามีคุณยังไงคือไม่เชื่อ ไม่เชื่อสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ ที่เราเคยทำมานั้นเราเชื่อความคน เราไม่ได้เอาเหตุเอาผล ไม่ได้เอาปัญญาที่มีอยู่ในตัวเรา ดังนั้นคนเนี่ยจึงว่าศึกษา ตัวเองทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ถือศาสนาไหนก็ตามนุ่งผ้าสีอะไรก็ตาม ศึกษาแล้วรู้ทุกคนรับรองได้เรื่องนี้เพราะศึกษาตัวเอง ทำไมจึงรับรองได้เพราะทุกคน มันมีเหมือนกันมีกายกับใจ มีรูปกับนามถ้าพูดกันอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างนึงว่ามีตาสองตาเหมือนกัน มีหูสองหูมีจมูกสองรูเนี่ยมีกายมีมีเหมือนกันคนไทยก็มีอย่างนี้ คนจีนก็ต้องเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้เหมือนกัน คนฝรั่งเศสคนอังกฤษคนเยอรมันคนอเมริกาคนเขมรคนยวนคนลาว คนอินเดียบ่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกันจึงว่า เราไม่ได้ศึกษาของจริง แต่เราไปศึกษากับตำราทฤษฎีแต่มันดีแล้วอันนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติอย่างนี้มันรู้ของจริงจริงไหมจริงเนี่ยยกมือขึ้นเนี่ยรู้จริงไหมจริงนี่คือธรรมะ ทำดี พูดดีคิดดีเขาเรียกว่าธรรมะจึงควรศึกษาในการกระทำของเรา ในคำพูดของเรา ในความคิดของเราจึงควรศึกษาสามอย่างนี้จึงว่ามีพระไตรปิฎกมีพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมสามปิฎกนี่ถ้าเราไปศึกษาตามตำราก็ได้อันนี้ศึกษาลัดลัด เป็นวิธีอึดใจเดียวเท่านั้นเอง ลัดที่สุดตรงที่สุดแต่รับรองได้ ทำไมรับรองได้รับรองคนใดมาทำอย่างนี้รับรองว่าอย่างนานไม่เกินสามปี อย่างกลางให้เวลาหนึ่งปี อย่างเลวลัดที่สุดเอานับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวัน อานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย มันจะแก้ปัญหาตัวเองได้ คือทุกข์จะไม่เกิดขึ้นภายในจิตใจ แต่ทุกข์ก็น้อยที่สุดมันเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดขึ้นก็น้อยที่สุด หรือบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ คำว่า ศึกษา ทุกข์อะไรเพราะ เราได้ยินได้ฟังมาศึกษาตัวเองให้รู้จักทุกขัง อนิจจังอนัตตาท่านนั้น ทุกขังแปลว่าทนไม่ไหวอนิจจังไม่เที่ยง อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เรารู้อันนี้แต่เราเมื่อมาปฏิบัติมันไม่รู้ พอดีมาปฏิบัติอันนี้แหละ ก็รับรองได้ว่าทุกคนต้องรู้ เพราะเราพลิกเราเนี่ยทำให้มีสติ ให้มีความรู้สึกอยู่เรื่อย พลิกไปพลิกมาก็เลยรู้ว่าในอิริยาบถย่อย โอ้ตัวทุกข์จริงๆนั่นแหละว่าทนไม่ไหวคือเรานั่งนิ่งๆไม่ได้ ตัวอิริยาบถนี่เองเป็นตัวทุกข์เนี่ยเข้าใจอย่างนี้เส้นพลิกอย่างนี้ก็เป็นทุกข์นี่ พลิกอย่างนี้คนเห็นมองไกลๆก็เห็นอย่างนี้บัดนี้พริบตาทุกข์เข้ามาเอาเนี่ยพริบตาก็เป็นทุกข์มัน หายใจก็เป็นทุกข์ คิดก็เป็นทุกข์อ๋อพระพุทธเจ้าสอนของจริง นี่เป็นวิธีลัดๆไม่ต้องไปเรียนก็ได้อันนั้นเรียนตัวเองนี่จึงว่ากว้างศอกยาววาหนาคืบ มีพร้อมแล้วทุกอย่างให้เราศึกษาได้ ทุกคนศึกษาตัวเองเมื่อรู้จักทุกข์อันนี้เรียกว่าทุกขัง ติดอยู่กับรูปอันนี้ ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวรูปกับนามมันติดกันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวทุกขังอันนี้จังความไม่เที่ยงแท้ถาวรนี่ จะนั่งนิ่งๆไม่ได้หรือจะไม่ให้มันไหวไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นไปตามหน้าที่ของมัน อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้อันนี้คนมองเห็นอันนี้ อย่างนี้มองเห็นมองไกลๆก็พริบตาที่ก็มองเห็น หายใจก็มองเห็น ตัวคิดเล่าบัดนี้ มันคิดขึ้นมาไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจึงว่าธรรมะจึงเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเหมือนมะพร้าวบ้านหลวงพ่อวังมะพร้าว ให้หลวงพ่อพูดภาษาบ้านหลวงพ่ออย่างเสีย มะพร้าวเนี่ยเราเอิ้นมะพร้าว มะพร้าวนี่มันมีเปลือกมีคาลา แล้วก็ทับเข้าไปด้านนั้นมันเป็นขาวๆเรียกว่าในมัน แล้วในมันกับน้ำมันมันอยู่นำกันใช่ไหม มะพร้าว มันมีเปลือกมีคาลามีเนื้อมีน้ำมัน เราเป็นคน จึงว่าควรศึกษาให้รู้ว่าคน และศึกษาให้รู้ว่าหน้าที่ของคน และศึกษาให้รู้จักว่าการงานของคน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้จักความเป็นคน ไม่รู้จักหน้าที่ของคน ไม่รู้จักการงาน